สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดวันนี้ ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้ก็ถือว่าเริ่มที่จะเข้าสู่หน้าหนาวเต็มตัวและก็เป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีนะครับซึ่งถือว่าเป็นข้าวที่ปลูกตามฤดูกาลก็คือฤดูฝนแล้วก็มาเก็บเกี่ยวในช่วงประมาณต้นฤดูหนาว สำหรับปัญหาที่ผ่านมาของข้าวในช่วงปลายปีหรือว่าช่วงที่มีการเก็บเกี่ยวในส่วนของข้าวนาปีก็คือผลผลิตตกต่ำนะครับ ภาพรวมเฉลี่ยในรอบหลายๆปีที่ผ่านมา ผลผลิตจะร่วงลงในช่วงนี้นะครับสาเหตุหลักๆไม่มีอะไรก็คือเป็นช่วงเทศกาลที่มีผลผลิตออกสู่ท้องตลาดเยอะนะครับ พอผลผลิตออกเยอะก็ส่งผลทำให้ราคาร่วงนะครับแต่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงปลายปีถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวนานะครับเนื่องจากข้าวสวนทางกับในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาก็คือ แทนที่ราคาจะปรับลงในช่วงปลายปีซึ่งเป็นช่วงฤดูกาลข้าวออกเยอะเนี่ยกลับกลายเป็นสวนทางก็คือราคาพุ่งนะครับ ซึ่งก็มีสาเหตุหลักๆมาจากอะไรเดี๋ยววันนี้สอเกษตรวันหยุดจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ พาดหัวข้อวันนี้ เผยสาเหตุราคาข้าวพุ่งส่งออกได้เกินเป้างดนำเข้าจากกัมพูชานะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของวันนี้กันนะครับ สำหรับสอเกษตรวันหยุดนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากฮอร์โมนช่วยเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ร่วมสนับสนุนสอเกษตรวันหยุดมานะครับ เป็นสารฉีดทางใบนะครับบางทีเราเรียกว่าวิตามินเสริมหรือว่าฮอร์โมนนะครับ มีส่วนผสมพิเศษที่ช่วยทำให้แตกตัวได้เร็วขึ้นฉีดปุ๊บเขียวขึ้นปั๊บประมาณเจ็ดวันเขียวขึ้นทันตาเห็นนะครับ มีสารช่วยทำให้แตกตัวกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มแล้วก็กรดฮิวมิกนะครับฉีดได้กับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดยางพาราหรือว่าปาล์มน้ำมัน รวมทั้งพืชผลชนิดอื่นๆนะครับ หนึ่งซองผสมน้ำ สองร้อยถึงสี่ร้อย ลิตรฉีดได้ ห้าถึงสิบ ไร่นะครับ ย้ำว่าหนึ่งซองฉีดได้ ห้าถึงสิบ ไร่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับหนึ่งซอง เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี สอเกษตรวันหยุดนะครับ โปรโมชั่นเปิดตัวในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทุกเดือนโปรโมชั่นนี้นะครับก็คือปกติ ซองละห้าร้อยบาทเรามาจัดโปรให้ท่านผู้ชมไปใช้ซองละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ ถ้าสั่งหนึ่งซองมีค่าส่งสามสิบบาทนะครับแต่สั่งสองซองขึ้นไปฟรีค่าส่ง แล้วก็หลายๆท่านเอาไปทดลองใช้ หนึ่งถึงสอง ซองแล้วได้ผลดีก็กลับมาสั่งซื้อเป็นจำนวนมากนะครับเราก็มีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้ ซื้อห้าซองราคาเหลือแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับย้ำว่าปกติซองละห้าร้อยบาท สิบซองเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมที่ไม่เคยเอาไปใช้ก็เอาไปทดลองใช้ดูสัก หนึ่งถึงสอง ซองก่อนนะครับ ถ้าจะผสมกับน้ำ ถังยี่สิบลิตรก็ใช้แค่ หนึ่งถึงสอง ช้อนกาแฟเล็กนะครับใช้สองช้อนกาแฟเล็กที่เราแถมไปกับในส่วนของ ผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ถ้าใช้ได้ดีก็ค่อยกลับมาซื้อต่อนะครับ สนใจสแกนไลน์สั่งซื้อได้จากไลน์ข้างล่างนี้นะครับหรือว่าจะโทรสั่งซื้อได้จาก ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า ศูนย์ สาม แปด เก้า หก ได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนฮอร์โมน และก็ร่วมสนับสนุนสอเกษตรวันหยุดนะครับ ฮอร์โมนสอเกษตรวันหยุดรับประกันคุณภาพโดยสอเกษตรนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับข้าวนะครับหลังจากที่ ในวันที่สองวันที่ผ่านมานะครับเราได้มีการนำเสนอในส่วนของราคาข้าวที่มีขยับขึ้นต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากสาเหตุหลักๆก็คือมีการระบายข้าวออกก็พูดง่ายๆก็คือ ในช่วงปลายปีนี้เราส่งออกข้าวได้เยอะนะครับอาจจะบอกว่าต้องให้เครดิตเขานิดนึงนะครับจะไม่พูดก็ไม่ได้นะครับก็แล้วก็ไม่ได้เชียร์นะครับ ไม่ได้เชียร์รัฐบาลแต่รัฐบาลไหนทำดีเราก็ ชื่นชมนะครับเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลมีการรถโชว์นะครับ แล้วก็ออกไปขายข้าวต่างประเทศได้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนกับทางด้านสิงคโปร์สองประเทศนี้ก็ทะลุไปประมาณ หกแสนตันแล้วนะครับเฉพาะในประมาณเดือนไม่ถึงเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตรงนี้จากการเปิดเผยของ โฆษกรัฐบาลครับเผยสาเหตุที่ ราคาข้าวช่วงนี้พุ่งนะครับ ก็โฆษกรัฐบาลแจ้งราคาข้าวปีนี้พุ่งชาวนาศรีสะเกษยิ้มออกเหตุระบายสต็อกข้าวกันข้าวกัมพูชาไม่ให้ทุบตลาดพร้อมเดินหน้านโยบายสินเชื่อชะลอขายจูงใจปลูกพืชเสริมหลังนาปีนะครับ ทั้งนี้เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงสถานการณ์ราคาข้าวในปีนี้ โดยยืนยันว่าราคาข้าวอยู่ในเกณฑ์ดีและสอดคล้องกับเสียงสะท้อนจากพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ โดยเฉพาะชาวนาผู้ปลูกข้าวหอมมะลิที่ระบุว่าราคาข้าวหอมมะลิ ราคาที่ไม่คิดความชื้นอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสามบาทยี่สิบสตางค์ ถือว่าสูงจนชาวนาพอใจอย่างมากนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนที่บางช่วง ตกต่ำเหลือแค่ เจ็ดถึงเก้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ทั้งนี้โฆษกรัฐบาลชี้ว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาข้าวปีนี้ฟื้นตัวชัดเจน มาจากมาตรการของรัฐบาลในการเร่งระบายสต็อกข้าวอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันยังไม่มีข้าวจากกัมพูชาเข้ามาตีตลาดไทยเหมือนในอดีตนะครับ ส่งผลให้ระบบราคาเริ่มกลับสู่สภาวะสมดุล ตรงนี้ขยายความนิดนึงนะครับเป็นเรื่องที่หลายๆท่านก็เข้าใจได้อยู่นะครับในช่วงนี้ สถานการณ์ระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชา ยังคงตึงเครียดนะครับยังไม่มีการค้าขายไม่มีการนำเข้าไม่มีการส่งออกนะครับ นั่นก็หมายความว่าปกติทางด้านกัมพูชาจะส่งออกสินค้าเกษตรมายังไทยในช่วงนี้ คือไม่ใช่เฉพาะข้าวนะครับชนิดอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังนะครับ ก็พอนำเข้าไม่ได้ก็ไม่มีข้าว ที่จะเข้ามาตีตลาดนะครับคือปกติก็ก็น่าคิดนะครับโดยทั่วไปเนี่ย ข้าวในประเทศไทยก็เยอะอยู่แล้วนะครับแต่ทำไมต้องมีการนำเข้าพอมีการนำเข้าก็มาตีตลาดทำให้ราคาข้าวของเราร่วงนะครับ ก็คือมีของมาก ซึ่งก็คงเป็นไปตามกลไกตลาดในส่วนของนายทุนถ้านำเข้าของถูกได้แล้วไปขายได้ราคาแพงก็ น่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ในปลายปีนี้ถือว่าเป็นข่าวดีก็คือไม่สามารถจะนำเข้ามาได้เนื่องจาก มีการปิดด่านชายแดนนะครับว่าด้วยเรื่องความมั่นคงแล้วก็ชายแดนต้องมาก่อนเรื่องเศรษฐกิจนะครับส่งผลทำให้ราคาข้าวเราพุ่งพูดง่ายๆก็คือส่งออกขยายตัวเพิ่มขึ้น ในขณะที่ราคา ในขณะที่สินค้าจากเพื่อนบ้านนำเข้าไม่ได้นะครับ ทั้งนี้โฆษกรัฐบาลยังกล่าวว่านะครับรัฐบาลเลือกใช้นโยบายที่สอดคล้องกับกลไกตลาดโลก ไม่ย้อนกลับไปสู่แนวทางที่บิดเบือนราคาเช่นการจำนำหรือการประกันราคาระดับสูง จึงออกมาตรการสินเชื่อชะลอการขายข้าวสำหรับเกษตรกรที่ต้องการรอให้ปรับราราคาปรับตัวขึ้นนะครับ โดยรัฐจัดงบสนับสนุนให้เกษตรกรกู้ เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เมื่อขายข้าวได้แล้วจึงนำเงินมาคืน นอกจากนี้ยังมีมาตรการฝากข้าวในยุ้งฉางนะครับโดยรัฐจะแปรรูปข้าวส่วนหนึ่งเป็นข้าวสารเพื่อเพิ่มมูลค่าในระบบนะครับ โดยนายสิริพงษ์ยังระบุด้วยว่าปีนี้ไทยส่งค้าส่งออกข้าวลดลงจากปีก่อนพอสมควรประกอบกับนโยบายภาครัฐเมื่อช่วงต้นปี ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลชุดก่อนที่ส่งสัญญาณให้ทำการเพาะปลูกเต็มที่เนื่องจากปีนี้น้ำเยอะ และยังสนับสนุนให้ทำนาปรังเพิ่มส่งผลให้ผลผลิตข้าวทั้งเก่าและใหม่ จำนวนมากไหลเข้าตลาด จนทำให้ราคาข้าวตกในช่วงก่อนหน้ารัฐบาลจึงต้องเร่งแก้ด้วยการระบายสต็อกและหนุนเกษตรกรชะลอขายเพื่อดันราคาให้กลับมาดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับในส่วนของ พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับรัฐบาลไปเป็นเซลแมนขายข้าวได้มากขึ้นนะครับ สำหรับทิศทางฤดูกาลนาปีโฆษกรัฐบาลระบุว่ารัฐบาลมีมาตรการส่งเสริมเกษตรกรที่ปรับไปปลูกพืชชนิดอื่นชั่วคราวนะครับ โดยให้เงินสนับสนุนไร่ละ สองพัน บาทนะครับไม่ได้มีเจตนาให้เลิกปลูกข้าวถาวรแต่ต้องการบริหารดุลยภาพ demand supply ของประเทศ ก็คือความต้องการกับ ความกับผลผลิตนะครับ นายสิริพงษ์ยังกล่าวถึงพืชเศรษฐกิจศักยภาพชนิดอื่นเช่นกล้วยหอมทองที่ญี่ปุ่นต้องการมากแต่ไทยยังผลิตไม่พอ รวมถึงทุเรียนและมะพร้าวซึ่งล้วนเป็นผลไม้ที่มีศักยภาพและตลาดรองรับ หากเกษตรกรสนใจปรับเปลี่ยนชนิดพืชปลูกหน่วยงานรัฐพร้อมสนับสนุนองค์ความรู้และระบบตลาดเต็มที่ เราคาดหวังว่าจะมีพื้นที่ประมาณหนึ่งล้านไร่ที่เกษตรกรปรับไปปลูกพืชอื่นในรอบการผลิตไม่ใช่ตลอดไป โฆษกรัฐบาลกล่าวและว่าหากรัฐบาลเพียงเสนอทางเลือกไม่ได้ รัฐบาลแค่เสนอทางเลือกนะครับไม่ได้สั่งให้ชาวนาเปลี่ยนพืชปลูกแต่ต้องการให้พิจารณาอย่างรอบด้านตามหลักการตลาดและรายได้ที่มั่นคงขึ้นของเกษตรกรนั่นเองนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือในช่วงที่ข้าวเยอะก็ไปปลูกพืชชนิดอื่นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยกลับมาปลูกข้าวซึ่งช่วงนี้ราคาข้าวก็ขยับขึ้นต่อเนื่องนะครับ ต้องเรียกว่าให้เครดิตในส่วนของรัฐบาลเขานิดนึงนะครับเพราะว่ารัฐมนตรีพาณิชย์ท่านใหม่นะครับก็มีการเดินสายรถโชว์แล้วก็ขายข้าวตลอดนะครับล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็ไปรถโชว์ขายข้าวให้กับทางด้าน จีนได้ประมาณ ห้าแสน ตันนะครับแล้วก็สิงคโปร์อีกประมาณแสนตันแล้วก็ที่เหลือก็ตามมาเรื่อยๆนะครับทางด้านตะวันออกกลางด้วยก็ใครทำงานดีเราก็ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมานะครับในช่วง วันสองวันสามวันที่ผ่านมารัฐบาลก็มีการอนุมัตินะครับในส่วนของมาตรการในการดูแลข้าว โดยคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบขนะครับก็อนุมัติโครงการ สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี สองห้าหกแปดทับหกเก้า นะครับ โดยให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรที่มีฉางเก็บข้าว หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันเพื่อพยุงราคา ก็เป็นกลไกการตลาดทั่วไปนะครับถ้าของเยอะเราเก็บไว้ได้เราก็ยังไม่ขายนะครับรอขายในช่วงที่เขามีราคาแพงแต่ถามว่าระหว่างที่รอขายเราจะเอาเงินที่ไหนใช้นะครับ ทางภาครัฐเขาก็มาสนับสนุนในส่วนของ เงินตรงนั้นนะครับเงินเป็นค่าที่เราเก็บไว้เป็นสินเชื่อ ที่ไม่มีดอกเบี้ยหรือว่าดอกเบี้ยราคาถูกนะครับ ก็คือเอาเงินตรงนี้ไปใช้ก่อนแล้วพอข้าวราคาดีค่อยไปขายนะครับ แล้วก็ ปัจจัยบวกจากคำสั่งซื้อข้าวเพิ่มจากจีนและสิงคโปร์นะครับรวมแล้วประมาณ หกแสน ตันส่งผลให้ราคา ราคาข้าวในประเทศเริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิที่ราคาขยับขึ้นเฉลี่ยห้าร้อยบาทต่อตัน นอกจากนั้นก็ เห็นชอบมาตรการดูดซับผลผลิตข้าวส่วนเกินสามล้านตันนะครับและอนุมัติให้ในหลักการให้ส่งเสริมการปลูกพืชทดแทนข้าวในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมโดยรัฐสนับสนุนงบประมาณและก็ทุนนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ ช่วงนี้ทางรัฐบาลให้การสนับสนุนในหลายๆด้านในส่วนของข้าว โดยเฉพาะที่ส.เกษตรวันหยุดเห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วก็พูดย้ำตลอดนะครับว่ารัฐบาลไม่ว่าชุดไหนเข้ามาเนี่ย คนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะต้องเป็นเซลแมนที่ดีนะครับ ก็คือมีหน้าที่เอาสินค้าเราไปขายยังต่างประเทศ พอเราขายได้ดีมันก็จะมาอัพราคาในประเทศให้สูงขึ้นนะครับเศรษฐกิจในประเทศก็หมุนเวียนได้ดี ถือว่าเป็นแนวทางที่รัฐบาลไม่ว่าจะเป็น พรรคไหนเข้ามานะครับก็เห็นควรที่จะ มีมาตรการตัวนี้นะครับขายให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยมาดูแลในส่วนของระบบจัดการในประเทศที่สำคัญ พี่น้องเกษตรกรก็ต้องปรับตัวด้วยนะครับถ้าพืชชนิดไหนที่เราปลูกแล้วมันขาดทุนทุกปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาดทุนในเรื่องราคาหรือว่าขาดทุนในเรื่องผลผลิตที่ได้น้อยเนื่องจากพื้นที่ไม่มีความเหมาะสมที่จะปลูกพืชชนิดนี้นะครับก็ไปปลูกพืชชนิดอื่นแทนสามารถที่จะหมุนเวียนกันได้ ประเทศไทยมีพืชเศรษฐกิจหลายตัวนะครับนอกจากข้าวแล้วก็จะมีไม่ว่าจะเป็น อ้อยนะครับอ้อยนี่ปลูกในนาข้าวได้สบายเลยนะครับ มันสำปะหลังนะครับถ้าเป็นพื้นที่ดอนหน่อยก็ปลูกมันสำปะหลังหรือว่าถ้าจะปลูกระยะยาวก็มียางพารา มีปาล์มน้ำมันปาล์มน้ำมันนี่สามารถปลูกในนาข้าวได้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาว โซนทางด้านภาคเหนือนะภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีในเรื่องทุเรียนนี่โซนทางด้านภาคใต้หลายพื้นที่ก็เริ่มปลูกแล้วหรือว่าข้าวโพดนะครับ เนี่ยครับประเทศไทยมีพืชเศรษฐกิจหมุนเวียนหลายตัวที่สามารถที่จะปลูกทดแทนได้ หรือถ้าท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรมีพื้นที่เยอะนะครับ แล้วก็พื้นที่ไม่ได้มีความสม่ำเสมอเท่าเทียมกันอาจจะมีที่รุ่มที่ดอนหรือว่าที่น้ำไม่ถึงหรือที่น้ำขังมากเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนปลูกเพื่อที่จะ ให้ได้ราคาหรือว่าผลผลิตดีได้นะครับก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดโดยการสั่งฮอร์โมนเร่งการจะเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ